สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะคะเพื่อนวันนี้นะคะ Pony อยู่ที่หน้าเกมของค่าย PG Slot นะเกม Thai River Wonder เด้ออ่ะเกม Thai River Wonder เนี่ยหรือเรียกง่ายๆคือเกมตลาดน้ำนั่นเองนะตลาดน้ำอยู่แถว อะไรอะ อะไรวะ อุตส่าห์ตั้งมุกมาอย่างดีนะเพื่อนแต่ลืมแล้วไม่เป็นไรนะคะเพื่อนอ่ะก็จะมารีวิวเกมนี้ให้ดูกันแล้วกันนะคะเพื่อนใครนะคะที่อยากจะลองดูนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยเด้อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อนโพนี่นะคะจะได้มีกำลังใจนะเพื่อนจะได้มีกำลังใจเนี่ยในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะทุนมาเยอะมากวันนี้ มึงละอ่ะจะเกลือไม่เกลือไม่รู้อ่ะวันนี้ เล่นในค่าย PG ทีไรนะโอ้ยจะเป็นลมทุกทีอ่ะ ไม่เคยได้เลยหลังๆเนี่ยไม่เคยได้เลยอ่ะรอบนี้จะได้หรือเปล่านะขอย้ำนะเพื่อนได้หรือเสียไม่ซีเรียสนะคะขอแค่มารีวิวให้ดูนะคะย้ำอีกรอบนะอันนี้คือสำคัญเลยคือเด็กอายุต่ำกว่า18นะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะเพื่อนอ่ะโอเคนะคะขอกดเข้าไปในเกมกันก่อนเลยนะมา โอ้โหเรือจอดรอท่าเลย มาดูที่3ขีดนะเพื่อดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนะเพื่อนจะมีสัญลักษณ์ scatter นะเพื่อนแล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y ต่างๆตามภาพเลยนะคะใครที่ไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงมาดูกันตรงนี้ได้เลยว่ามันแจกจ่ายกันยังไงนะมันก็จะคล้ายๆเกมอาแปะหรือไคชั่นวินนะเกม เหมือนกับไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์อะ ประมาณนี้นะมี Y ถึง4เลยนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ Y ตัวไหนนะถ้าเราในเข้า free game นะ scatter คือหรือ free spin เนี่ย4ตัวขึ้นนะคะถึงจะเข้า free game ได้เด้อจะบอกให้อันนี้ free spin โบนัส free spin คืออะไรวะคือซื้อ spin ได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่า น่าจะซื้ออันนี้คือ free spin ซื้อนะไม่ได้กับแบบกดปุ๊บเข้าเองเลยไม่ใช่เงินเราล้วนๆนะที่จะซื้อเข้าอ่ะอันนี้นะคะคือ ลายเดิมพันก็คือซ้ายไปขวานะคะซ้ายไปขวาเนี่ยจะเป็นเงิน เดิมพันแบบว่าอย่างถูกต้องเห็นไหมเขาจะมีตัวถูกตัวผิดให้ดูอย่างเดียวนะภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยเข้าใจนะศัพท์ภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะโอ้โห ไม่รู้ว่าเรียนจบมาได้ยังไงนะเพื่อน อ่ะขอปรับเบ็ด40ดูนะทุนมาเยอะเอ้ย ทุนมาเยอะนะคะมาเลขสวยเลยเพื่อนโอ้โหไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่า ฝากเข้ามาเยอะขนาดนี้นะคะ1,999 บาทนะโอ้โห99 สตางค์อีกด้วยนะถือว่าเป็นมงคลแล้วกันนะเกมนี้ กดเทอร์โบเพื่อนเล่น auto 10ไปเลย วันนี้เล่น bet สูงนิดนึงนะสำหรับทุนน้อยก็เล่นได้นะเพื่อนโอ้โหดอกนี้ โอ้โห แจกบอ แจกบอโอ้โห อะไรต่อ โอ้โหเพื่อน มาหน่อย โอ้โห เคมาอย่างสวย เคด่วนเพื่อน อุ้ย เจไม่ลงเลยนะ โอ้โห มา ไม่กดแล้ว ปิดเทอร์โบเรียบร้อยเพื่อนเล่น auto ไป วันนี้นะคะ จะโค่นเกมในค่าย PG ให้ดูนะ เกมนี้ มันจะได้กำไรสักเท่าไหร่กันเชียร์ ทุนคืนก็ยังดีเลย เริ่มแบบว่า อันนี้แล้วเพื่อน ไม่มั่นใจแล้วว่ะ ว่ามันจะแจกไหม นั่นไง กูว่าแล้ว ไม่มั่นใจแล้ว สักจะบ่มั่นใจแล้วนะ สักสิแปลว่า เปลี่ยนเกมดีบ่เนาะนี่เนาะ มันไปซ้ายไปขวามันบ่มั่นใจละ โอ้โห ได้แต่ดอก แบบว่า ได้แต่อะไรก็บ่รู้เพื่อน เฮ้ย มาแม่ เข้าแน่ถอ อุ้ย scatter เข้าไป40เยี่ยมเยี่ยมนะ เยี่ยมไปเลยนะเพื่อนมา 12 spin นะคะเพื่อนมาลองดูนะคะ scatter เข้าเองเนี่ย กับการไม่ซื้อเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ มันจะแจกดีหรือเปล่านะเพื่อน ถ้ามันแจกดีนะ ก็ไม่ต้องซื้อนะ โอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้ ฟ้าประทาน ฟ้าประทานเลยเพื่อน โอ้โห ดอกนี้ สวย โอ้โห เสียดาย แต่ตัววายจะไม่อยู่กับเราตลอดนะ จะไปเรื่อยๆ โอ้โห ตัวเจมาเป็นคู่เลยอะ สวย ฟ้าประทานจริงๆ สวย 516 บาทเพื่อน อุ้ย ยังไงต่อ อุ้ย อุ้ย มะม่วง แมงเข้า 2,400 เย็ด อุ้ย 216 เฮ้ย ยังไปต่ออ่ะเพื่อน โอ้โห เพื่อนดอกนี้ big win โอ้โห 2,400 มะม่วง โอ้โห mega win มะม่วงนะ super mega win โอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้โห ดอกนี้นะ น่าจะรอบนี้ รอบสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่ต้องซื้อ พอเลยเพื่อน กำไรมาแล้ว โอ้โห ตื่นเต้น มันแจกขนาดนี้แล้วมันจะแจกอีกหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เพื่อน ตื่นเต้นอ่ะ โอ้โห 5,000 แล้ว ไม่ซื้อก็เข้านะ โอ้โห ดูดิ ไม่แจกแล้วอ่ะ ไม่แจกแล้ว อ่ะ มันให้กำไรเราแล้ว มันก็ไม่แจกแล้วนะ โอ้โห เพื่อน ฟ้าประทานจริงๆนะ 4,000 นะเพื่อนก็เก็บสิคะ รออะไรล่ะเพื่อน โอ้โห ได้เยอะแล้วนะ ก็โอเคนะคะ ถ้าไม่มีมะม่วงก็ ก็อด <laughs> ก็ได้กำไรมาอย่างพึงพอใจมากเลยกำไร 3,000 กว่า โอเคนะเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะใครที่อยากจะลองดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ อยากจะลองดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ แล้วก็ทักหาแอดมินนะคะแอดมินจะทิ้งลิงก์สมัครให้เพื่อนๆแล้วกันนะ โอ้ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอตัวไปถอนเงินก่อนนะเพื่อนวันนี้นะคะ ได้กินอย่างตามใจชอบเลยเงินรางวัลมาเพียบนะ รอบที่แล้วก็เกลือจัดนานเพื่อนเล่นเกมไหนเกมไหนก็เกลือมาถึงตลาดน้ำเนี่ย สุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะเพื่อนอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ขอตัวลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้โพนี่ด้วยนะคะเพื่อนก็ขอตัวลาเหมือนเดิม เช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย